นักร้องดัง กร้าวจุดยืนดราม่าสุพรรณหงส์ปีนี้ ยอมให้ริบรางวัลคืนทั้งหมด จากกรณีดราม่าเกณฑ์การตัดสินภาพยนตร์ยอดเยี่ยมของรางวัลสุพรรณหงส์ปีนี้ เนื่องจากได้มีการปรับเกณฑ์การตัดสินใหม่ โดยเฉพาะสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลใหญ่ของงาน ต้องได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครบทั้ง 5 ภูมิภาคได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ชลบุรี นครราชสีมาและนครศรีธรรมราชรวมทั้งต้องมียอดผู้ชม 50,000 คนขึ้นไป ทำให้คนในวงการภาพยนตร์ไม่เห็นด้วยและแห่ถอนตัวจากการเข้าชิงรางวัล จนทำให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบนสุพรรณหงส์ พุ่งติดเทรนด์อันดับต้นๆในวันนี้ วันที่ 30 มีนาคม 66 และหนึ่งในคนดังที่ออกมาเรียกร้องให้พิจารณาเกณฑ์การตัดสินใหม่ คือจ๋ายอิชนกรพึ่งเกียรติรัศมี หรือจ๋ายไทยทศมิตรได้ออกมาประกาศจุดยืนถึงรางวัลในปีนี้เอาไว้ว่า ข้าพเจ้านายอิชนกรพึ่งเกียรติรัศมีและนายณัฐกิจจริตในฐานะที่ข้าพเจ้าทั้งสอง ได้รับเกียรติในรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 สาขา ผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม และ นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องสี่คิงข้าพเจ้าทั้งสองขอประกาศจุดยืน ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายพิจารณาเกณฑ์การคัดเลือกภาพยนตร์เข้าชิงใหม่อีกครั้ง หากทางสมาพันธ์ยังยืนยันที่จะใช้เกณฑ์การตัดสินเดิม ละเลยคุณค่าของภาพยนตร์ไทยละเลยคุณค่าของคนทำงานเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ข้าพเจ้าทั้งสองยินดีให้ริบคืนทั้งหมดด้วยความเต็มใจ และนอกจากนี้ยังมีบรรดาคนในวงการหนังจำนวนมากออกมาประกาศถอนตัว ทั้งผู้กำกับชื่อดัง เต๋อนวพล ธำรงรัตนฤทธิ์ บาสณัฐวุฒิ นุชี่อนุชา